คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสี่สำนักดังครับจากสำนักหวยไทยใบแดงสำนักฝันเป็นจริงสำนัก @โญ และก็สำนักคำชะโนดจากทีมงานตรังคำชะโนดครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับก็เป็นสำนักของ @โญนะครับรัฐบาลไทยก็ให้ชุดสองตัวมาสี่ชุดนะครับได้แก่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า และก็ หก ห้า ครับ จัดขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับแอดก็ขอขอบคุณ @โญนะครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักหวยไทยใบแดง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ให้ชุดสองตัวมาอีกเช่นกันนะครับได้แก่ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก ศูนย์ หก เจ็ด หก เก้า ครับท่านผู้ชมจัดขึ้นบนลงล่างได้เช่นกันนะครับขอบคุณหวยไทยใบแดงครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสำนักคำชะโนดโดยทีมงานตรังคำชะโนดนะครับก็ให้ชุดสามตัวมาโดดๆเด่นชุดเดียวนะครับได้แก่สอง หก แปดแล้วก็ชุดสองตัวแปด หนึ่งครับชุดสามตัวท่านผู้ชมก็หกประตูกันได้เลยนะครับชุดสองตัวก็ขึ้นบนลงล่างกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับทีมงานตรังคำชะโนดให้มาแคบมากครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทีมงานตรังคำชะโนดครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสำนักฝันเป็นจริง สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ก็ให้ชุดสามตัวมา สี่ ห้า สาม ชุดสองตัว สี่ ห้า ห้า สาม สาม สี่ ครับท่านผู้ชมก็จัดบนลงล่างกันได้เลยนะครับชุดสองตัวชุดสามตัวก็หกประตูกันได้เลยนะครับทีมงานฝันเป็นจริงให้มาแคบอีกเช่นกันครับขอบคุณฝันเป็นจริงครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ